จ๊ะเอ๋เรามาเจอกับคุณครูกุ๊กไก่อีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะ คุณก่อนอื่นเลยขอสวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ เรามานะคะ เรียนในวิทยาศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นป.4 ค่ะนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ สมบัติของวัสดุรอบตัวเราค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือได้เลยเล่มนี้ค่ะหยิบมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ค่ะ คุณครูขอเตือนนักเรียนก่อนนะคะ ว่าใครยังไม่ได้ทำการบ้านให้คุณครูคะคุณครูจำได้นะคะ ว่าคุณครูให้นักเรียนหาตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดมา4อันดับ นักเรียนทำกันหรือยังถ้ายังไม่ทำคุณครูไม่ว่าอะไรแต่ขอให้นักเรียนทำนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 99 นี้ค่ะ หน้า 99 นักเรียนเปิดกันหรือยังคะ เปิดหน้า 99 ยังคะ ถ้านักเรียนเปิดหน้า 99 แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะลูก เมื่อในคลิปที่แล้วเราได้เรียนอะไรไปคะ วัสดุ ที่นำไฟฟ้านะคะ เมื่อนำมาต่อกับวงจรไฟฟ้าและจะเกิดไฟฟ้าสว่างได้ เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านั่นเองก็ได้แก่อะไรคะ ได้แก่พวกโลหะค่ะต่างๆ เช่นเงิน ทองแดง เหล็ก อลูมิเนียม และอะไรคะลูกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ อะไรคะ ก็คือทองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราเรียกว่าอะไรคะลูก เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าค่ะ เช่น แก้ว พลาสติก ยาง ไม้ กระดาษนะคะนักเรียนขาเรานะคะจะไปขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เนื้อหาใหม่นะคะ คือการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเปิดหน้า 103 ได้เลยจ้า การใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ นักเรียนสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ อยู่รอบตัวเรานะคะทำมาจากวัสดุหลากหลายค่ะ โดยการเลือกวัสดุเพื่อใช้นะคะทำสิ่งของต่างๆนั้นนะคะจำเป็นต้องพิจารณาจากสมบัติทางกายภาพของวัสดุต่างๆค่ะ เช่น ความแข็งค่ะ สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้าค่ะ เพื่อเหมาะสมต่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงถูกไหมคะคุณครูก็มีรูปอย่างมาให้ดูค่ะ นักเรียนค่ะ ถ้าเราจะใช้ยางรถยนต์เนี่ยค่ะลูก เราไปใช้พลาสติกหรือใช้เหล็กได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ วัสดุที่จะนำมาเป็นยางรถยนต์ต้องทำมาจากยางที่มีอะไรคะ สภาพยืดหยุ่นได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้เหล็กมันจะวิ่งได้ไหมคะลูก มันก็วิ่งไม่ได้ แสดงว่าเราเลือกวัสดุในการใช้ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ขอโทษค่ะเราจะทำ วัตถุนะคะวัตถุสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งลูกเราต้องคำนึงไปถึงวัสดุของมันด้วยค่ะว่าเราใช้ได้อย่างถูกต้องหรือถูกประเภทไหมคะนะคะเราไปเรียนกันต่อเลยค่ะนักเรียนค่ะการใช้วัสดุค่ะจากความแข็งของวัสดุนะคะ วัสดุแต่ละชนิดค่ะมีความแข็งแตกต่างกันออกไปค่ะเราจึงเลือกใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านความแข็งของวัสดุนะคะเพื่อใช้เป็นโครงสร้างนะคะหรือชิ้นส่วนของสิ่งของเครื่องใช้นะคะดังนี้เลยลูกนะคะโลหะค่ะโลหะมีความแข็งทนทานค่ะเราจึงนำมาเป็นโครงสร้างรถค่ะโครงสร้างอาคารโครงสร้างประตูรั้วนั่นเองค่ะเห็นไหมคะรถยนต์ของเราต้องการความแข็งถูกไหมคะเราจึงต้องทำไมคะใช้โครงสร้างที่ทำมาจากโลหะโครงสร้างบ้านของเราค่ะอาคารบ้านเรือนของเราก็ต้องทำมาจากโลหะใช่ไหมคะหรือว่าไม้ก็ได้นะคะเพราะว่ามีความแข็งและทนทานนั่นเองค่ะประตูรั้วของเราค่ะก็ทำมาจากโลหะเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าทนแดดทนฝนนะคะทนทานต่อการใช้งานได้ดีเลยค่ะ นักเรียนค่ะนักเรียนมาดูนะคะในรูปหนังสือของนักเรียนนะคะเราสามารถนำตะปูค่ะที่เป็นโลหะมาตอกนะคะกับไม้เพื่อยึดเนื้อไม้ได้นะคะถ้าเราต้องการเอาไม้สองแผ่นนี้ค่ะให้ยึดต่อกันนะคะเราก็เอาตะปูมาตอกค่ะเพื่อยึดเนื้อไม้นะคะสองอันนี้ให้มันติดกันค่ะต่อไป เราสามารถนำกรรไกรค่ะมาใช้ในการตัดกระดาษได้นะคะตัดกระดาษให้เป็นรูปต่างๆได้ค่ะเพราะกรรไกรนั้นมีความอะไรคะมีความคมและความทนนั่นเองค่ะ 3. วัสดุที่มีความแข็งมากเช่นเพชรไม้โลหะสามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะเครื่องเรือนหรือวัสดุก่อสร้างได้ค่ะพวกเพชรเราก็นำมาเป็นเครื่องประดับจากเพชรค่ะสะพานก็ทำมาจากโลหะนะเห็นไหมคะสะพานที่เราเดินข้ามนะคะที่ใช้รถข้ามเราก็ทำมาจากโลหะนะคะต่อไปเก้าอี้ค่ะทำมาจากอะไรคะลูกทำมาจากไม้ค่ะ ต่อมาไม้นะคะมีความแข็งค่ะจึงนำมาใช้เป็นโต๊ะเก้าอี้ประตูแล้วก็ตู้ค่ะ ทำมาเป็นโต๊ะไม้ ทำมาเป็นประตูบ้านก็ได้นะคะทำมาเป็นตู้ใส่ชั้นหนังสือก็ได้นะคะนักเรียนต่อมาค่ะอิฐนะคะที่เราสร้างบ้านนะคะมีความแข็งนะคะจึงนำมาใช้ทำรั้วผนังอาคารค่ะนักเรียนเห็นไหมคะ นายใช้มาทำรั้ว ผนังอาคารบ้านเรือนค่ะนะคะ ต่อมานะคะการใช้ประโยชน์จากสภาพยืดหยุ่นของวัสดุค่ะนะคะวัสดุนะคะมีสภาพยืดหยุ่นเป็นวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อได้มีแรงกระทำนะคะและจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะเมื่อหยุดแรงกระทำนะคะเราสามารถนำสมบัติดังกล่าวนี้นะคะนำมาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ค่ะเช่นฟองน้ำค่ะมีสภาพยืดหยุ่นและก็นุ่มค่ะจึงนำมาทำเบาะนะคะชุดรับแขกรถยนต์นะคะเบาะชุดรับแขกแล้วก็เบาะรถยนต์นั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะบ้านใครมีโซฟาคะ โซฟานุ่มๆนี้ทำมาจากฟองน้ำนะคะเพราะฟองน้ำมีคุณสมบัติคือยืดหยุ่นแล้วก็ทำไมคะ นุ่มนั่นเองนะคะแล้วก็นำมาทำเป็นเบาะรถยนต์ค่ะที่เรานั่งมาโรงเรียนกันนะคะ ต่อไปค่ะยางค่ะมีความยืดหยุ่นนะคะจึงนำมาทำ อะไรคะยางรัดค่ะสายรัดของยางนะคะหน้าไม้เทเบิลเทนนิสค่ะอุปกรณ์ที่ช่วยเปิดฝาขวดนะคะก็จะมียางรัดสายรัดของค่ะอุปกรณ์ช่วยเปิดฝาขวดค่ะและก็ไม้นะคะหน้าไม้เทเบิลเทนนิสค่ะ นักเรียนค่ะต่อไปนะคะหน้าที่104นักเรียนเปิดหรือยังคะการใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นนะคะวัสดุประเภทยางนะลูกจัดเป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นสูงนะคะจึงนิยมใช้ทำของเล่นค่ะเช่นลูกโป่งลูกฟุตบอลนะคะและของใช้นะคะหรือว่าถุงมือยางนะคะทางการแพทย์นะคะสายยางยางรัดของค่ะนักเรียนเห็นไหมคะเรานำมาทำอะไรบ้างคะถุงมือยางลูกโป่งสายยางลูกฟุตบอลยางอะไรคะยางรถยนต์หรือว่านำมาเป็นอะไรได้คะเนี่ยกระถางพลาสติกได้ไหมคะได้นะคะเพราะว่าจะมีสภาพทำไมคะยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ นักเรียนขาต่อไปนะคะการใช้ประโยชน์จากการนำความร้อนของวัสดุค่ะนะคะในการประกอบอาหารส่วนใหญ่ค่ะมักจะเกี่ยวข้องกับความร้อนค่ะเพื่อทำให้อาหารสุกนะคะดังนั้นค่ะการใช้นะคะของในครัวนะคะจึงต้องทำมาจากวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้นะคะเช่นพวกเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสนะคะเพื่อนำความร้อนไปยังอาหารเพื่อให้อาหารนั้นสุกเร็วค่ะแต่องค์ประกอบส่วนที่เป็นด้ามหรือเป็นหูจับนะคะควรเป็นพลาสติกที่ทำไมคะเป็นฉนวนความร้อนนะคะจึงทำให้ความร้อนไม่สามารถถ่ายโอนมายังมือเราได้นะคะ ที่คุณครูเคยให้ดูรูปไปค่ะตัวหม้อนะลูกต้องเป็นพวกเหล็กอลูมิเนียมหรือสแตนเลสนะคะตัวหูจับตรงเนี้ยค่ะและก็ตัวด้ามจับนะคะควรเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติเป็นฉนวนความร้อนนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูกันต่อค่ะในหนังสือของนักเรียนหน้าที่105กันเลยจ้า นะคะการใช้ประโยชน์จากสมบัติการด้านนำความร้อนนะคะเรานำวัสดุที่นำความร้อนก็คือพวกโลหะต่างๆใช่ไหมคะนำเป็นมาเป็นหม้อหุงต้มของเรานั่นเองค่ะที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะ นะคะส่วนนักเรียนเคยเห็นทัพพีตะหลิวไหมคะที่ไปทำกับข้าวค่ะตัวที่เป็นตะหลิวก็ต้องเป็นอะไรคะตัวที่เป็นแบนๆเอาไว้ผัดก็ต้องเป็นอะไรคะตัวที่นำความร้อนได้ดีส่วนด้ามจับก็เป็นอะไรคะฉนวนความร้อนถูกไหมคะ นะคะต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ค่ะถุงมือกันความร้อนค่ะนักเรียนเคยทำเบเกอรี่ไหมคะถ้าเราเอาไปอบแล้วเราหยิบออกมาเป็นไงคะร้อนไหมคะเราก็มีถุงมือกันความร้อนนะคะผ้าก็เป็นฉนวนความร้อนนะคะคือไม่นำพาความร้อนมายังมือของเรานะคะ คุณครูก็มีรูปมาให้ดูค่ะเห็นไหมคะบ้านใครมีบ้างเอ่ยนักเรียนอย่าไปลองทำนะคะมันเป็นอันตรายกับนักเรียนนะคะลูก ต่อมาค่ะการใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะวัสดุนะคะแต่ละชนิดค่ะมีสมบัติด้านการยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ค่ะแตกต่างกันค่ะเราสามารถนำสมบัติที่แตกต่างกันดังกล่าวนะคะมาใช้ประโยชน์ในการทำสิ่งของเครื่องใช้ค่ะเช่นเต้าเสียบค่ะซึ่งทำมาจากวัสดุที่นำไฟฟ้าเพื่อให้สามารถนำกระแสไฟฟ้านะคะไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สามารถทำงานได้นะคะและวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าได้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดูดนั่นเองค่ะนักเรียนดูนะคะตรงนี้ค่ะขาเสียบเต้าเสียบนะคะทำมาจากโลหะค่ะเป็นวัสดุที่ทำไมคะต้องนำไฟฟ้าค่ะส่วนที่เป็นด้ามจับค่ะนะคะก็เป็นฉนวนไฟฟ้าคือไม่นำไฟฟ้ามายังมือของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนคะการใช้ประโยชน์นะคะจากตัวนำไฟฟ้านะคะเราควรเลือกให้มันเหมาะสมนะคะอย่างเช่นนักเรียนดูค่ะเตารีดค่ะเตารีดนะคะคุณครูก็ได้เคยพูดไปแล้วจำได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันซ้ำกันอีกนะคะคือตรงหน้าเตาตรงนี้ค่ะต้องเป็นตัวอะไรคะลูกตัวนำอะไรคะประกอบไปด้วยแผ่นโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าใช่ไหมคะส่วนแผ่นเตารีดและแผ่นพลาสติกก็จะเป็นอะไรคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้าไว้สำหรับทำไมคะจับนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะเราควรเลือกใช้วัสดุนะคะให้เหมาะสมกับวัตถุนั้นๆที่เราจะนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะวันนี้นะคะลูกคุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะคุณครูขอขอบคุณมากนะคะที่นักเรียนตั้งใจฟังนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ